สวัสดีทุกคนนะครับผมเป็นใครคุณไม่ต้องรู้หรอก แต่ว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมอยากจะบอกกับ ทุกคนนะว่าแบบ เชี่ยกูเหนื่อยจัดกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ โอ้โหหนวดกูเยอะแล้วนะ โอ้ <laughs> เหลือเธอไอสัตว์นะเข้าเรื่องละ ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคน ตัดสิ่งที่รบกวน สิ่งที่ดึงดูดเวลาของทุกคนเนี่ย ทิ้งไปให้หมดเลยนะครับและ โฟกัสกับเป้าหมายของคุณอย่างเดียวอ่ะ คุณพอจะเก็ตไหม เพราะตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ ทุกแอป ทุกสื่อทุกอย่าง กำลังพยายาม ดึงเวลาของพวกเราไปตลอดเวลาทุกคนพอจะเก็ตไหม คุณลองคิดดูดิ ทุกวันเนี้ย เป้าหมายของคุณอ่ะคุณได้ทำบ้างหรือยัง คุณใช้เวลาตัดคลิปหรือการเวลาในการดูคลิปต่างๆคลิปแบบ ให้แรงบันดาลใจให้ความรู้ตั้งมากมายนะ แต่พอมาลองมอง อย่าพูดผิดช่างแม่งแต่พอมาลองมองย้อนกลับมาดูเนี่ย ช่วงเวลาที่คุณแบบ ได้ทำจริงๆได้ลงมาทำจริงๆอ่ะมันมีสักกี่ชั่วโมงเชียว ก็นั่นแหละ แค่อยากให้ลองทบทวนดูเฉยๆไม่ได้แบบอะไรเยอะแต่สำหรับผมผมลบแอปทิ้งหมดละ ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Facebook ก็เล่นเอาไว้ซื้อหนังสือเอาไว้ตามข่าว ที่มันเป็นข่าวประเทศไทยอ่ะมันจะไวหน่อย ส่วนสตอรี่คนอื่นหรือว่าโพสต์คนอื่นผมลบทิ้งหมดเลย ผมเจอผมกดไลค์บ้างผมกากบาททิ้งแล้วก็ของเพื่อนผมที่ลงสตอรี่หรือว่าของใครก็ตามที่เป็นเพื่อนในเฟซผมลงสตอรี่อ่ะ ผมปิดการแจ้งเตือนทุกคนเลย ไม่เห็นของใครทั้งนั้นเลยตอนแทบไม่ดูของใครไม่เห็นของใครทั้งนั้นเลยผมโฟกัสที่ตัวผมอย่างเดียวเท่านั้น ผมต้องการจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรบกวนเวลาผมไปให้หมด หมดทุกอย่างเลยจริงๆเนี่ยอย่างการทำคลิปเนี่ย แม่งก็กินเวลาผมนะรู้ไหม แล้วผมรู้สึกว่ากูไม่อยากจะทำแล้วด้วยซ้ำแต่มัน ไหนๆเราก็เลือกทำ TikTok แล้วเราก็ทำ YouTube หน่อยก็ได้ให้ความรู้คนหน่อยก็ได้ ถึงแม้ความรู้มันจะแบบอาจจะทุกคนอาจจะ รู้สึกงั้นๆก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยผมก็อยากจะพูดแค่นั้นเอง ว่าแบบ นะ ตัดทุกอย่างทิ้งไปให้หมดเลยเพื่อนแล้วโฟกัสที่เป้าหมายของมึงเนี่ยละ มัน อย่ามาเสียดายภายหลังอะ ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่ทำอะไรมาเยอะมากนะอยากทำนู่นทำนี่ผมก็ไปทำทันที แต่มันก็ยังสุดท้ายก็ยังมีสิ่งที่ผมเสียดายอยู่ดีนะครับ มันยังก็ต้องมีสิ่งที่เราเสียดายแต่มันจะเสียดายน้อยลงถ้าเราลงมือทำอะ พอจะเก็ตไหม ถ้าอย่างน้อยเราลงมือทำไปเลยอะ มันก็จะไม่ค่อยเสียดาย อย่างน้อยบางทีก็ไม่เสียดายด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างน้อยเราทำถูกป่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เป้าหมายของเรามันจะ หายไปเรื่อยๆมันจะจางลงไปเรื่อยๆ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 แล้วคุณก็จะถูกดึงดูดด้วยสื่อเสพต่างๆนานา สื่อนู้นสื่อนี้ที่บอกว่าเฮ้ยคุณควรเป็นอันนี้นะคุณต้องตัดผมอันนี้นะคุณต้องกินอันนี้นะคุณต้องอันนี้นะอันนี้นะ ต้องใส่เสื้ออันนี้นะต้องอันนี้นะ that bullshit มันจะค่อยๆทำลายชีวิตคุณไปเรื่อยๆผ่านการดูแอปโง่ๆพวกนั้น ผมที่ผมพูดแบบนี้ได้เพราะว่าผมเคยเป็นมาก่อนไงคนที่แบบวันเอาแต่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย วันเอาแต่สไลด์หนอนดูคลิปโง่ๆพวกนี้เอาแต่ทักหาผู้หญิงที่แม่ง ไอ้เหี้ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเราก็คุยกันไปงั้น บางทีเปย์ผู้หญิงไม่ได้ซ้ำ เปย์ผ่านออนไลน์แม่งยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยผมก็เคยเป็นมาก่อนผมถึงกล้าพูดไง ว่าให้คุณตัดทุกอย่างทิ้งให้หมด และโฟกัสที่เป้าหมายของคุณเท่านั้นเลย มันยากนะเว้ยผมพูดจริงมันยากจริง ผมทุกวันนี้ผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยกู โคตรเหนื่อยแต่พอลองมาย้อนดูทีว่า ไอ้เหี้ยใครหน้าไหนว่าแม่งจะไปลบ TikTok ทิ้งถูกปะ ใครหน้าไหนจะไปแบบ ตัดสื่ออะไรทั้งหมดแล้วมาตั้งใจโฟกัสที่ชีวิตตัวเองตั้งใจพัฒนาตัวเองมันจะมีหรอ ไม่มี เราเป็นคนส่วนน้อยไง เพราะเราเป็นคนส่วนน้อยไง มันเลยทำให้ผมรู้สึกแบบ ทำต่อไปอะไรดีล่ะ เพราะมันไม่มีใครทำเหมือนกูหรอกแล้วมันมีน้อยด้วยถึงมันมีมันก็มีน้อยด้วยนั่นก็เราก็ภูมิใจ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจ และอย่างนะผมก็รู้สึกว่า โดยเฉพาะผู้ชายนะ ก่อนที่คุณจะไปมีใครเนี่ยหรือก่อนที่คุณจะมีแฟนหรือก่อนที่คุณจะจับคู่เนี่ย ไม่นับรวมว่าคุณจะหวัง yes นะอันนั้นตัดอีกเรื่องนึงแต่ถ้าคุณต้องการจะจับคู่ต้องการจะมีอนาคตกับผู้หญิงคนคนหนึ่ง ผมว่าคุณควรจะ สร้างปีก ของตัวเองให้แข็งแรง เปรียบตัวเองเป็นนกอะ นกที่บินเป็นรู้วิธีบินแล้วมีปีกอะเวลาไปเกาะกิ่งไม้อะ ต่อให้กิ่งไม้มันจะเปราะบางหรือว่ามันเหมือนจะหักเหมือนจะพังแค่ไหน คุณก็ไม่กลัว ถูกปะเพราะถึงมันหักมันหายไปมันพังไปคุณก็บินได้อยู่ดีแล้วก็ไปเกาะกิ่งอื่น ถูกปะบินแล้วก็ไปหาอาหารได้อยู่ดีเพราะว่าคุณมีปีก เช่นกันผู้ชายเราก็ต้องควรจะ ดูแลตัวเองได้ หาเงินเองได้ เหี้ยเล็บยาวมาก เดี๋ยวต้องตัดละ <laughs> ลืมตัด ดูแลตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนอะ ก่อนที่จะไปเอาใครเข้ามาในชีวิตอะคุณพอจะเก็ตไหม แล้วผู้หญิงก็เหมือนกันไม่ใช่แค่ผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงก็เหมือนคนควรจะมีปีกของตัวเองให้ได้ก่อนไม่ใช่ว่า ไปรักหัวปักหัวปั๊มมอบกายมอบใจให้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ไปเรื่อยไปเรื่อย มันไม่ได้ คุณต้องเป็นนกเหมือนกันทั้งคู่เมื่อนกกับนกเจอกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เวลาไปเกาะกิ่งหรือไปสร้างรังด้วยกันพอกิ่งนั้นรังนั้นแตก ไม่เป็นไรแล้วก็ย้ายบินขึ้นไปสูงกว่าเดิมเจอน้ำท่วมมาถึงขีดที่เรากำลังทำรังอยู่ ต่างคนก็ต่างบินขึ้นไปหาบินขึ้นไปเรื่อยบินขึ้นไปเรื่อยช่วยกันบินช่วยกันสร้าง นี่คือสิ่งที่คุณควรจะมีทุกคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยควรจะมีคือปีกของตัวเองนั่นเอง แต่สำหรับผู้ชายแล้วผมว่าคุณควรจะรีบมี รีบทำให้ได้ มากกว่าผู้หญิง เอาจริง ผมว่า คุณควรจะหาสิ่งที่คุณ ชอบให้ได้นะ หรือว่าหาเป้าหมายคุณให้ได้นะ รีบๆหาให้เจอหรือไม่ก็ รีบๆไปทำอะไรบางอย่างอ่ะรีบไปลองอะไรบางอย่างแล้วก็ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนอันเนี้ย ผมว่าเราควรรีบทำนะ แล้วอย่าไปฟังครอบครัวเยอะบางทีมันอาจจะแบบไอ้แต่พ่อแม่เราสอนมาอย่างนี้อย่างนี้ต้องฟังดิ ถ้าพ่อแม่คุณบอกให้คุณไปเป็นไอ้นู้นที่ก็จะเป็นตามเหรอ บอกให้ลองนู้นก็ไปลองตามเหรอไม่ได้ดิมึงต้องลองเองมึงต้องอยากทำเองมึงต้องเห็นเองดิวะเพื่อน พอจะคิดไหม ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับมึงมึงต้องเป็นคนเลือกดิ อย่าชินนิสัยนี้จาก TikTok กูรู้ TikTok กับ Reel ใน IG เนี่ยมันส่งให้มึงตลอดมึงก็อ้าปากรอคลิป คลิปส่งมาแล้วคลิปส่งมา มันเลยทำให้มึงเป็นคนอย่างนี้ไง ฉะนั้น มึงต้องเป็นคนเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตเรื่องพัฒนาตัวเองก็มึงต้องเป็นคนเลือกเองมึงต้องเป็นคนคิดเองทำเองให้ได้ ไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ต้องให้ใครมาสอน9 นาทีละโอเคแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม